สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าทุกคน จอยจะออกไปข้างนอกจ้ะ รถม้าก็มาแล้วเพื่อนๆรถลากเบียร์นะ เป็นเป็นรถม้าลากเบียร์จ้ะทุกคน จอยก็รอ รถเมล์อยู่ เห็นไหมเนี่ย รถม้า นู่นนะ เพื่อนแอนดี้เพื่อนจอย Morning, you right? I'm fine, thank you. Doing good. รู้จักกันจ้ะนะ จอยก็ขึ้นรถเมล์แล้วจ้ะ จะไปเมืองสกาเบอร่าทุกคนไปคนเดียวนะ จะไปเดินเล่นไปถ่ายในรอบหลายปีมากที่จอยไม่ได้ไปเมืองสกาเบอร่าเนาะ อันนี้ เริ่มกับจะนั่งรถเมล์ไปคนเดียวเพื่อนๆเพราะว่าจอยจำได้ว่าจอยไปช่วงตอนที่ว่าลูกจอยอายุประมาณสามขวบ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปเลย อันนี้ก็จะเป็น ในรอบ หลายๆปี <laughs> หลายๆปีมากประมาณสิบกว่าปีได้นะ ก็ขึ้นรถเมล์ไปจากรถเมล์สามปอนด์ทุกคนสามปอนด์ไปกลับก็หกปอนด์ ก็มีคนรู้จัก ในหมู่บ้านอ่ะ เห็นก็ไปด้วยเนี่ย คนเอ่อเขาเป็นป้าของคนเขาเป็นป้าเจ้าของบ้านเช่าจอยอ่ะนะเจ้าของที่เขาจะให้จอยเช่าบ้านอ่ะ เนี่ยเขาก็ไปเหมือนกัน จอยก็เลยทีแรกใจว่าอุ้ยไปแล้วฉันจะไปลงตรงไหนจะขึ้นตรงไหนอย่างเงี้ยเนาะแต่ตอนนี้เราก็ รู้ว่าถ้าป้าแกลงตรงไหนเราก็ลง แล้วเราก็แยกย้ายกันไป แล้วก็มาขึ้นตรงจุดที่ว่าเราลงนั่นแหละทุกคน คนเรามันต้องเรียนรู้เพื่อนๆไปไหนมาไหนคนเดียวต้องเรียนรู้ ถ้าสามีเราพาเราไปไม่ได้เราก็ เนี่ยจ้ะนั่งรถเมล์ไป จอยก็อยู่ชั้นบนจ้ะทุกคนนะ ใช้เวลาในการเดินทางก็สองชั่วโมงกว่า แต่นี่มันจะเลยสองชั่วโมงกว่าเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหมจอดตลอดทาง จอดรับคนขึ้นรถ จอดให้คนลงรถตลอดทาง จอยคิดว่าจอยได้ไปมีเวลาไปเดินได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง หรือไม่ก็ชั่วโมงเดียว นะ แต่ไม่เป็นไรจ้ะจอยก็นะไปผ่อนคลายเพื่อนๆผ่อนคลาย ออกนอกบ้านออกพื้นที่มั่ง เดี๋ยว มีโอกาสจอยว่าจอยจะนั่งรถไฟอะไปลอนดอนคนเดียว น้องเพนก็อยากไปด้วยนะทุกคนน้องเพนก็บอกว่าถ้าไปลอนดอนให้ไปด้วยอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปก็แบบว่าไม่ได้ไปค้างไงไปแบบไป day out เงี้ย ไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนกลับก็กลับเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ย นะจอยจะหัดไปไหนมาไหนแบบ ขึ้นรถไฟขึ้นรถเมล์เองอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน บางทีสามีเราอะเขาไม่ว่างอย่างที่รู้ๆว่าจ้ะ ยิ่งหน้าร้อนนี่สามีเขาจะยิ่งมีงานเยอะ อ่ะเช็ดกระจงกระจก ยิ่งฝนไม่ตกช่วงหน้าร้อนนี่นางจะทำงานหนักมาก หาเวลาที่จะพาเราไปไหนไม่ค่อยได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าวันหยุดเขาเขาก็อยากจะไปวงไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่วิวระหว่างทางเห็นไหมฝูงแกะ จอยไม่ได้ไปนั่งข้างหน้านู้นนะทุกคนนะเพราะว่ามีคนนั่ง รถเนี่ยออกยากมากเลยทางนี้เพื่อนทั้งสองด้านไม่ค่อยมีใครก็จอดให้รถเมล์หรือรถคันอื่นออกเพื่อนๆนะจอดรอนานมากกว่าจะได้ออกเนี่ยโอ้โห ฝั่งโน้นอีกเห็นไหมเนาะ ตอนนี้ก็ มาถึงเมืองมอเทิร์นแล้วทุกคนนะเข้ามาเขตเมืองมอเทิร์นละ เขตเมืองมอเทิร์นก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนจอยมาเมืองมอเทิร์นกับย่าบ่อยนะ เมืองนี้ จะมาบ่อยอยู่ เมืองมอเทิร์นก่อนไปถึงสกาบะ นะพวกจอยจะเรียกสั้นๆว่าสกาบะจะไม่เรียกว่าสกาบาร่านะ ตอนนี้ก็มาถึง เอ้สถานีรถเมล์ที่เมืองมอเทิร์นแล้วทุกคนนะก็จะมาเปลี่ยนถ้าขับไปวีพีก็คงจะเปลี่ยนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาถึงละมาถึงมอเทิร์นคนกำลังจะขึ้น มีคนลงมีคนขึ้นอ่ะจ้ะทุกคนส่วนใหญ่จะจะเต็มช่วงนี้ยิ่งหน้าร้อนยิ่งเต็ม รถไฟมาแล้วจ้ะฝั่งโน้น โน่น รถไฟจากเมืองยอร์ก จะไปไอ้นี่จะไปสกาบะ ถ้าเราจะขึ้นรถไฟไปที่สกาเบอร์ก็ได้นะเพื่อนๆนะแต่ว่ามันก็จะแพง คือรถเนี่ยถูกสุดละรถเมล์เนี่ยถูกสุดละ แต่ถ้าว่ารถไฟก็จะแพงค่ะนะก็ประมาณสิบกว่าปอนด์ขึ้นอ่ะความคิดจอยนะ ไปกลับก็เกือบสามสิบสี่สิบเงี้ยนะ ความคิดอ่ะ มันต้องแพงกว่ากันแน่เห็นไหมคนก็ถึงมานั่งแต่รถเมล์เนี่ยเพื่อจะไปไอ้เมืองสกาบะ แจ็คเก็ตก็เอามาแบบเอาแจ็คเก็ตใหญ่มาเนี่ย หมวกใหญ่เลย
ที่อังกฤษเขาจะเลี้ยงหมูแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้คือฟาร์มหมูจ้ะเขาก็จะปล่อยให้หมูเดินกินหากินอะไรอยู่ตามดินอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนอย่างเงี้ยนะอันนี้คือฟาร์มหมูเขาจะเลี้ยงแบบนี้จ้ะ ที่ก่อนไปถึงสกาบราเนี่ยโอ้โหแบบว่าฟาร์มหมูเยอะมากเลยจ้ะนี่เขาเลี้ยงแบบนี้จ้ะทุกคน บรรยากาศฟาร์มหมูของที่อังกฤษ นี่ก็มาถึงเมือง ซีซีแมร์จ้ะทุกคนนะจอยไม่คุ้นเคยกับเมืองนี้ เมืองนี้ก่อนจะไปถึงสกาบราจ้ะจอยจะเรียกสั้นๆว่าสกาบรานะเพื่อนๆอาจจะไม่เรียกเต็มชื่อจ้ะ ตอนนี้จอยก็เข้าเขตของเมืองสกาบรานะถ้า ทุกคนซื้อตั๋วรถเมล์อะ พวกทุกคนต้องพูดสั้นๆนะจ๊ะว่า Scarborough เพราะส่วนใหญ่ทางนี้เขาจะเรียกว่า Scarborough เขาจะไม่ค่อยเรียกว่า Scarborough จ้ะทุกคน มันยาวเกินไป เมื่อก่อนนี่มีคนที่จอยรู้จักอะจ้ะ เขาบอกว่าซื้อ อ่า ตั๋วรถเมล์ return ไป Scarborough เขางงอะจ้ะนะ บางคนเขาจะ อ่า คุ้นเคยกับสำเนียง อ่า ตาม ตามไอ้ภาคของเขาอะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า Scarborough ถ้า ถ้าเพื่อนๆได้ ได้ยินเขาว่าเรียกว่า Scarborough ไม่ต้องไอ้นี่นะ ไม่ต้องตกใจนะ Scarborough กับ Scarborough คือเมืองเดียวกันจ้ะทุกคน เมืองเดียวกันแต่แค่เขาเรียกให้มันสั้นๆลงนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็จะไปลงตรง park
ถึงสกาเบิร์กแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้กำลังเดิน เดินแถว park ไม่ใช่ทะเลนะแถว park พอดี ตรงนี้เขาจัดคล้ายๆสำนักจีนมากเลย แล้วทุกคน I see you then yeah อะไร มาทุกคน พอดีคนรู้จักเขามาด้วย แต่มาคนละทิศละทางนะ ไปตรงนี้ก็ไป park จ้ะนะ ไปสวนสาธารณะ โอ้มันใหญ่เพื่อนๆ จอยไม่ได้มานานละนะ ใหญ่มาก ดอก blossom blossom นะ นี่นู่นนู่นก็ park แล้วนะไปไปจอยก็อุ้ยจำจำที่ไม่ได้หรอกเพื่อน นานมาแล้วตั้งแต่ลูกสามขวบ ตอนนี้ลูกจนยี่สิบสามแล้วอะยี่สิบแปดก็ยี่สิบสามเออไปวันนี้ก็จะถ่ายเท่าที่จอยจะถ่ายได้นะ เพราะว่าจอยต้องมารอขึ้นรถประมาณ ประมาณบ่ายสามโมง นี่ ไปไปไปเดินไปทุกคน นานละที่ไม่ได้มา เริ่มร้อนละ จอยเริ่มร้อน เดี๋ยว หาเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อน มันมีรถไฟให้คนนั่งอ้อมอยู่ด้วยเนี่ยจอยไม่อ้อมจอยไปหาดูดอกไม้ ไหนละป่าดอกไม้จอยเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรมีแต่อะไรเนี่ย กินอะไรสักอย่างนี่คอนคอนเสิร์ตอะไรเนี่ย ตกลงนี่คือ บอกจอยผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ park เพิร์กทำไมอ่ะโอ้ตายไม่มีหรอก มีมี park <laughs> park ของเขาเนี่ยคือ park สวนสนุก มัน park สวนสนุกเพื่อนๆมันไม่ได้ park ที่แบบว่า เป็น park ที่แบบมีดอกมงดอกไม้ ไม่ใช่สวนสาธารณะแหม <laughs> มันมันเป็น park เหมือนกับพวกสวนสนุกอะเล่นน้ำสไลเดอร์ติ้วติ้วอย่างเงี้ยไม่ตาย พาร์คอะไรของเขาวะ ไป อยู่ตรงนั้นสิไปถึงไหน ได้เดินกลับแน่เลยเนี่ย ทุกคนเราคิดว่าจอยคงได้เดินกลับแน่ อยู่อีกสักนิด สุดตรงนี้ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นก็กลับแหละ ไม่มีใครเดินมาไม่ไม่มีใครเดินเดินกลับดีกว่า ไม่ไปหรอกกลัวละ มันไม่ใช่แหละ <laughs> ไอ้ตรงนั้นยังสวยกว่าอีกตั้งเยอะเนาะ ไปก็เถอะ ตกลงจอยไม่เดินกลับ จอยเดินมุ่งหน้าต่อไปเดินกลับไม่ได้ทุกคน ถามเขาเล่าเขาบอกว่าไปอย่างเงี้ยนะตรงไปมันก็เธอเธอก็จะเจอทะเลแล้วก็เธอก็ turn turn right อย่างเงี้ยนะเธอเขียน turn right turn ขวา เลี้ยวขวา เออไป นู่นมองเห็นทะเลแล้วทุกคน เห็นไหมนู่นก็ไอ้ที่ว่า เข้าไปดูสัตว์น้ำอ่ะ เพราะจอยไม่ได้มานานแล้วนะ จำไม่ได้ไง ไม่ได้มานานมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เราจะถ่ายรูปไปให้พี่แอนดี้ดู บอกว่าเมียเธอมาถึงแล้วนะนั่งรถเมล์มาถึงแล้วอย่างเงี้ย จอยมาคนเดียวนะคะทุกคนอย่างที่บอกในคลิปว่าจะ มาคนเดียวหัดมาคนเดียว เพราะว่ายามที่เราอยากไปไหนมาไหนทีเนี้ยสามีจะได้แบบ เขาจะได้แบบว่า ไม่ต้องพาเรามานะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะ ยุ่งตลอดอีก นี่จากทะเลอังกฤษวันนี้อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะทุกคนโอ้ยนั่งรถมานานยาวนานมาก อันนี้ที่เขาเช่าจ้ะ นะเช่า ไว้ใส่สัมภาระของเขานั่นแหละ นู่นคาโซ่ข้างบนนู่น <coughs> ไป เดินไปเรื่อยๆ หาดูนู่นดูนั่นดูนี่ไปจ้ะ จ้ะทุกคน ทะเลก็ประมาณนี้แหละ อากาศดีวันนี้ จอยก็ต้องไปยืนรอรถเมล์ประมาณบ่ายสามโมงอ่ะแต่ต้องไปก่อน <coughs> ไปก่อนบ่ายสามโมง เราก็จะเดิน ไปก่อนบ่ายสามโมงอ่ะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวแบบ ไม่ทันรถ ทีนี้ได้ซื้อตั๋วเครื่องเครื่องบินเนี่ยตั๋วรถไฟกลับอีกแพงกว่าเดิมอีกเนาะ มาเดินออกกำลังกายจ้ะ ปะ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 ตลอดทางไม่อยากลงเดินตามชายหาดนะใส่รองเท้าสีขาวมาด้วย ปวดฉี่มากเลย หาห้องน้ำไม่เจอ ไม่รู้ห้องน้ำแถวไหนเพื่อนๆมันต้องมีสักที่แหละตรงเนี้ย แต่ว่าทุกที่ที่อังกฤษนะ ส่วนใหญ่ห้องน้ำจะจะเสียเงิน อืม เสียเงิน ไป <laughs> ผักผักแล้วเพื่อนมึงเบื่อป่าแล้วหนักปะจอย แล้วก็ปะอีกเงี้ย อืมด้านล่าง จอยก็หาทางเข้าห้องน้ำได้แล้ว เสียเงินนะคะทุกคน สี่สิบพี ค่าเข้าห้องน้ำ หาเงิน เหรียญอยู่ น่าจะถึงละถึงทะเลละ แล้วก็ทีนี้จะเดินหาถ่ายรูป อาจจะมีหลายคลิปหน่อยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อ มาเดินออกกำลังกายด้วยเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวงวดหลังนะจอยจะนั่งรถ ไปวีบี ในเมืองอื่น อันนี้มาสกาเบอร์ ต่อไปก็จะไปวีบี <laughs> เนาะ ไปปีนี้ เคี้ยวหมากฝรั่งได้คอแห้งเดี๋ยวไอ อืม อันนี้ถามว่าเฮ้ยไปถึงวิบิเลยเหรอ บ้าวิบุงวิบิอะไรแค่ถ่าย castle ที่ ที่อะไรนะ ที่สกาบลาให้ดูแค่นี้ วิบิเฉยเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนเดี๋ยวจอยว่าจอยจะลองไปทางนู้นดู เนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง อยากไปที่อื่นๆมั่ง